สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Identity V คลิปที่สองนะคะ วันนี้พบกับการเล่น Survival นะคะ ในรับบทนางบุญโกยนะคะ มาพร้อมกับตัวละครพิเทศสาวหรือนักบวชหญิงนะคะ อันนี้ไม่น่าจะเป็นนักบวชแล้วนะคะ เพราะว่าเซ็กซี่ขนาดนี้เลยจะเกาะอกเลยจะกระโปรงสั้นนะคะ ดูแล้วก็ว่าบิวดูน่าเป็นพริตตี้มากกว่านักบวชนะคะ อ่ะไปตรงนี้มันมีหุ่นปั่นแล้วเราไปปั่นตรงนู้นดีกว่าเนาะ ฮันอยู่ตรงนู้น เราก็ไปปั่นตรงนี้ จริงๆมันไม่เห็นหรอก เพราะว่านี่อัดวิดีโอมาอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องกันตรงนี้ดีกว่า ปั่นไปปั่นไป เราต้องปั่นการเล่นเกมนี้นะคะ เราต้องช่วยกันถอดรหัสนะคะ ถ้าไม่ถอดรหัสก็ไม่มีวันชนะแน่นอนนะคะ มัวบางคนมัวแต่วิ่งเล่น มัวแต่คิดว่าตัวเองเก่งก็ไปจู้กับฮันเนาะ ก็กลายเป็นไม่ได้ถอดรหัส มัวแต่ไปวิ่งเล่นอยู่นะครับ กลายเป็นเกมแพ้ขึ้นมาได้ อ้ายถึงทีนี้ถึงเวลาจู๊กของพิเทศสาวแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูสเต็ปการจุกนะคะ เอาจุกไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ว่าได้แค่นี้โอ้ย โดนแล้วหนึ่ง โดนแล้วหนึ่ง อืม เก่งจังนะอีผี อืม ได้ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ บอกเลยได้ครั้งเดียวเท่านั้น เดี๋ยวจะจุกให้ฮีบิด อ่ะ เปิดวาร์ปตรงนี้ก่อน เปิดวาร์ปตรงนี้ก่อน หมุนไป หมุนไป มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน มันตามมายัง ตามมายัง ตามมายัง อยู่ตรงโน้น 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 ว้าย ไม่โดนค่ะ บอกเลย ไม่โดน ว้าย อยู่ตรงนี้ เปิดวาร์ป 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 แล้วก็เข้าวาร์ปตรงนี้ ว้าย วิ่งเสียว เฉียวมาก เฉียวมาก บอกเลย อืม อีกนิดนึง อีกนิดนึง ไม่โดนหรอก บอกเลย แกไม่มีวันโดน แกไม่มาตามฉันได้ ตามมา เก่งจริงก็ตามมานางแจ็ค คิดจะตามทันเหรอ ตามมาเลย ตามมาเลย เอ๊ะ เข้าตรงนี้ดีกว่า เข้าตรงนี้ก่อน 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 อย่านะ อย่า อย่านะคะ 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 ว้าย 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 โอ้โห แล้วทำไมฉันไม่เข้ามาแล้วไปพับไม้ตรงนั้นวะ เออ โง่จริงๆ ว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้ว่าใคร <laughs> อ่ะนั่งก่อนแล้วกัน อ่ะรอเพื่อนมาช่วย จะมีใครมาช่วย ผู้หญิงตัวน้อยๆคนนี้ไหมคะ ผู้ชายไปไหนหมด ผู้ชาย ผู้ชายหิวอยู่ ผู้ชายถอดรหัสอยู่ โอ้โห มีแม่นางชะนีตัวดี มาแล้วค่ะ มาแล้ว น้องเขามาแล้ว มาช่วยฉันแล้ว ชะนีมาช่วยฉันหน่อย อย่าทิ้งฉันไว้ อุ้ยผู้ชายก็มา บอกเลย คนสวยมีแต่คนอยากมาช่วย บอกเลย ถ้าไม่สวยไม่มีใครมาช่วยหรอก หลบดีๆนะคะ หลบดีๆ หลบดีๆค่ะ หลบซ้าย หลบขวา หลบซ้าย หลบขวา อ่ะช่วยฉันหน่อย ช่วยหน่อย เร็วๆ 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 ว้าย หมอเฉียวไปอีกแล้ว เฉียวรูไปนิดเดียว อืม ไหนไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน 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 มันอยู่โน่น มันอยู่โน่น อย่านะ อย่านะ ปล่อยฉันเถอะ ปล่อยฉันเถอะ ปล่อยฉันไปตายเถอะ โอ้ย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลัง มีหมอกแล้วด้วย มีหมอกแล้วด้วย หลบค่ะ หลบค่ะ งั้นไม่ต้องหลบค่ะ เข้าวาร์ป เข้าวาร์ป มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ my god ลืมไปว่ามันมีหมอก ยกสิ ยกสิ ยกขึ้นมา เก่งจริงยก อืม ไม่เก่ง มานี่ มานี่ มายกฉันนางแจ็ค มายกฉัน มายกฉันนี่ มา ชนมันค่ะ ชนมันค่ะพี่ซีชนมัน ชนมัน เฮ้ย เอาไอ้กระโปงแตก อืม สะใจจริงเชียวอ้อ ล้มอีกแล้ว อีกทีนึง อีกทีนึง ชนมันอีกทีนึง ชนมัน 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 โหนกแตกสิมึง อืม โอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้ย มันเจ็บนะรู้ไหม ชนอีกทีนึงค่ะ ชนอีกทีนึง ชน ชนมัน อืม ล้มคู่เลยค่ะ ไปก่อนนะคะ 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 อย่าตามมา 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 อย่าตามฉันมา ไปไล่คนอื่นโน่น ไปสิ ไป ไปเลย ไปไล่คนอื่น โอ้ย จะโดน จะโดนแล้ว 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 อุ้ย เฉียวอีกแล้ว โอ้โห โง่อีกแล้ว โง่ตลอด ข้ามมาทำไม ไม่เข้าใจ <laughs> โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปหน้ามาใหม่ เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ งานนี้ชนะนะคะ ไม่ได้แพ้ เพราะว่าอีกคนหนึ่งล้มแต่ว่ามีโลงมาเนาะ เข้าไปเกิดโลงได้แล้วก็ออกได้ โอเค สวัสดีค่ะ